สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของเศษส่วนของพหุนามค่ะอ่าเศษส่วนของพหุนามเป็นอย่างไร ก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษหรือตัวส่วนเป็นพหุนาม หรือทั้งตัวเศษและตัวส่วนเป็นพหุนามเลยนะคะ โดยที่ตัวส่วนเนี่ยต้องไม่เป็นศูนย์ ตรงนี้สำคัญนะอ่าเช่นเราให้ p และ q เนี่ยเป็นพหุนามค่ะ โดยที่ q ต้องไม่เท่ากับศูนย์ เราจะเรียกว่า p ส่วน q ว่าเป็นเศษส่วนของพหุนาม ที่มี p เป็นเศษและ q เป็นส่วนค่ะ ทีนี้เราลองมาดูโจทย์ง่ายๆกันเลยนะคะ พิจารณาเศษส่วนของพหุนามค่ะ สี่ เอ็กซ์ ลบ สิบสอง ส่วนด้วย สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ เก้า เอ็กซ์ เราจะเขียนเศษส่วนของพหุนามในอีกแบบหนึ่งได้ดังนี้ค่ะ นักเรียนดูว่ามี สี่ กับ สิบสอง เราสามารถดึงตัวร่วมได้อะไรคะ ก็คือได้ สี่ เนาะ ส่วนตัวแปรอันนี้ยังดึงไม่ได้นะคะ อ่ะเราดึง สี่ ออกมาจาก สี่ เอ็กซ์ ก็จะเหลือ x ดึง สี่ ออกมาจาก สิบสอง ก็เหลือ สาม ในขณะที่ข้างล่างมี สาม เอ็กซ์ กำลังสอง กับ เก้า เอ็กซ์ เราดึงอะไรได้คะ ก็คือดึง สาม ยังไม่พอดึง x ด้วยอ่ะเราดึง สาม เอ็กซ์ ออกจาก สาม เอ็กซ์ กำลังสอง สาม เนี่ยไม่ต้องพูดถึงดึงมาแล้ว x กำลังสอง ดึงออกมา x กำลังหนึ่ง ดังนั้นในวงเล็บเหลือ x กำลังหนึ่งนะ ต่อไปค่ะ เคยมีอยู่ เก้า ดึง สาม ออกมา สาม คูณอะไรได้ เก้า คะ ก็คือคูณ สาม เนาะ x ถูกดึงมาแล้ว จากนั้นทำยังไงต่อ เราจะเห็นว่าตรงนี้หน้าตาเหมือนกันเปียบเลย เราก็เลยสามารถที่จะตัดเขาได้นะคะ ถ้าในกรณีที่เป็นพหุนามจะตัดต้องตัดทั้งก้อนแบบนี้อ่ะสุดท้ายเราก็เลยเหลือเศษสี่ส่วน สาม เอ็กซ์ ค่ะอ่ะ จากตรงนี้เราก็จะเรียกเศษสี่ส่วน สาม เอ็กซ์ ว่าเป็นเศษส่วนของพหุนามในรูปผลสำเร็จนะคะทีนี้การดำเนินการของเศษส่วนของพหุนามนั้น ตอนขั้นแรกเลยนะคะ เรื่องแรกเราจะเรียนเรื่องของการคูณและหารเศษส่วนของพหุนามค่ะ เราก็เลยมาศึกษาหรือมาทบทวนกันนิดนึงว่า นักเรียนเคยเรียนมาแล้วเนาะ การคูณและการหารเศษส่วนของพหุนามมีหลักเกณฑ์เช่นเดียวกับการคูณและการหารเศษส่วนนะคะ โดยเราสามารถตัดทอนกันได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูโจทย์กันเลยค่ะ อ่าจากโจทย์ข้อหนึ่งตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เรามี x กำลังสองลบ เจ็ด x บวก สิบ ส่วนด้วย x กำลังสองลบ สิบหก เขาบอกว่าให้เราหาผลอะไรลูก ผล คูณ แปลว่าเราจะเอาตรงนี้เศษส่วนของพหุนามเนี่ยมาคูณกันค่ะ เราก็มองว่า เอ๊ะ มันมีอะไรตัดกันได้ไหม ถ้าตัดกันไม่ได้เราจะต้อง ดำเนินการขั้นต่อไปก็คือลองแยกตัวประกอบของ x กำลังสองลบ เจ็ด x บวก สิบ มาก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอใส่เครื่องหมายเท่ากับเลยนะคะ ในกรณีที่แยกตัวประกอบข้างหน้าเป็น x กำลังสอง แยกแยกเป็นสองวงเล็บก็ง่ายๆเลยเป็น x คูณกับ x ต่อไปเรามาดูว่าพจน์หลังจำนวนอะไรนะคูณกันได้สิบแต่บวกกันได้เจ็ดถ้าบวกกันไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยจับมาลบกันเนาะเผอิญมีค่ะก็คือสองกับห้า ทีนี้เรามาใส่เครื่องหมายกัน สิบมีเครื่องหมายเป็นบวกดังนั้นสองกับห้าที่เรามาใส่เมื่อสักครู่นี้ต้องเครื่องหมายเดียวกันก็คือไม่บวกทั้งคู่ก็ลบทั้งคู่แต่ทีนี้เราจะเลือกเครื่องหมายใดให้เราไปดูพจน์กลางค่ะพจน์กลางเป็นลบเราก็เลยใส่ลบทั้งคู่นะคะอ่ะเราแยกได้แล้วเนาะต่อไปส่วนด้วย เอ๊ะอันนี้หน้าตาเป็นยังไงคะหน้าตาเป็นยังไงคะทำไมมีแค่สองพจน์มันก็คือ x กำลังสองส่วนสิบหกเราแปลงเป็นสี่กำลังสองเนาะอ้าวใช้สูตรอะไรเดี๋ยวเราไปทวนกันก่อนเราลืมทวนเลยนะคะ อ่าเราจะมีสูตรอะไรบ้างสูตรกำลังสองสมบูรณ์เนาะเป็นหน้ากำลังสองบวกสอง หน้าหลังบวกหลังกำลังสองค่ะ เราสามารถแยกตัวประกอบได้เป็นหน้า บวกหลังทั้งหมดกำลังสองแต่มันไม่ได้มีแค่สูตรบวกมันมีสูตรลบด้วย อ่ะเราก็เลยเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะเท่ากับหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองด้วยนะคะอันนี้เรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์ต่อไปสูตรกำลังสองที่เจออีกบ่อยๆก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง สูตรนี้เรียกว่าผลต่างกำลังสองสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังสังเกตที่ต่างกันก็คือเครื่องหมายค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรกำลังสองเดี๋ยวเราไปดูสูตรกำลังสามกันที่เราจะใช้บ่อยๆในเรื่องของ เศษส่วนของพหุนามนะคะเราก็จะใช้เป็น ผล บวกกำลังสามอ่ะเป็นยังไง a กำลังสามบวก b กำลังสามสามารถแยกได้เป็น a บวก b ค่ะ หรือเราจะใช้เป็นหน้า บวกหลังก็ได้นะ แล้วแต่เลยอ่ะถ้าเราใช้เป็น a บวก b ทีนี้เราก็จะได้เป็น a กำลังสอง ลบ ab บวก b กำลังสองถ้าเราใช้เป็นหน้ากับหลังมันจะเป็นหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามจะเท่ากับหน้าบวกหลังคูณกับหน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ อ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะผลบวกกำลังสาม มีผลบวกเดี๋ยวต้องมีผลต่างเนาะอ่ะผลต่างก็คือ a กำลังสามลบ b กำลัง สามค่ะ ขึ้นด้วยลบเราก็เอาลบก่อนเป็น a ลบ b คูณกับ a กำลังสองทีนี้ต้องเปลี่ยนเป็นบวกแล้วนะคะบวก ab บวก b กำลัง สองสูตรนี้เรียกว่าผลบวก กำลังสาม นะคะที่เราจะใช้ในเรื่องของ พหุนามกันเศษส่วนของพหุนามกันอ่ะจากตรงนี้ค่ะเราจะได้ว่า x กำลังสองลบสี่กำลังสองใช้สูตรอะไรใช้สูตรผลต่างกำลังสองค่ะโดยมี x เป็นหน้ามีสี่เป็นหลังเราก็จะได้ความว่า เป็น x ลบสี่คูณ x บวกสี่นะคะ อ่ะต่อไปเขาบอกให้เราหาผลคูณเราก็เลยจับไปคูณกับ x บวกสี่ ส่วนด้วยอะไรคะ x ลบห้าอันนี้ ไม่ต้องแยกตัวประกอบเพราะว่ามัน เป็นก้อนเล็กๆอยู่แล้วจากนั้นค่ะเหมือนเศษส่วนเลยถ้าตรงไหนสามารถตัดทอนได้ให้ตัดทอนก็จะเห็นว่า เรามี x ลบห้าเหมือนกันตัดเลยนะ x ลบห้าตัดกับ x ลบห้า มีอะไรเหมือนกันอีกคะ x บวกสี่ตัดกับ x บวกสี่อ่ะ ไม่มีแล้วเนาะถ้าไม่มีแล้ว ย้ำอีกนิดนึงนะคะในกรณีที่เป็นพหุนามค่ะถ้าจะตัดต้องตัดยกก้อน เราไม่สามารถตัด x กับ x แบบนี้ได้ไม่สามารถตัดสองกับสี่ได้ดังนั้นมันจะเหลือก็คือผลสำเร็จของเขาก็คือ x ลบสองส่วน x ลบสี่ เป็นไงคะไม่ยากเลยเนาะอ่ะทีนี้เราไปดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ อ่ะตัวอย่างที่สองตัวเลขเริ่มเยอะขึ้นสักเล็กน้อยไม่เป็นไรเราเก่ง จงหาผลคูณของตุ๊ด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 อ่าก็แปลว่าตรงนี้เราจะจับมา คูณกันไงนะคะอ่าเราก็ทำการแยกตัวประกอบซะก่อน อ่าก้อนนี้แยกกันยังไงล่ะเนี่ยอ่าเราไปแอบทดแอบทดนะคะ อ่าเราก็มีวิธีการแยกได้หลายแบบใครถนัดแยกเป็นสองวงเล็บ คูณกันได้เลยทำอ่าแต่ใครอยากลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรามาดูกันก่อนอื่นเราดูซิ เก้า วาย กำลังสองเราแยกยังไงดีเราก็จะแยกเป็น อ่าเก้าสามารถแยกได้เป็น สาม วาย คูณกับ สาม วาย เนาะ มาแอบทดไว้นะคะตรงนี้ ต่อไปข้างหลังมีอะไรพอดูพจน์หน้าสุดต่อไปไปดูพจน์หลังสุดพจน์หลังสุดเป็น สิบหก สิบหก แยกยังไงล่ะอ่ะเราก็ทำบ่อยๆสมมุติว่า สิบหก เราแยกเป็น สี่ กับ สี่ เมื่อสักครู่ลืมใส่ สาม วาย คูณกับ สาม วาย ได้ เก้า วาย กำลังสอง และตามโจทย์คือบวก สิบหก เราก็เลยหาว่าอะไรคูณกันได้ สิบหก ก็คือ สี่ กับ สี่ และสิ่งที่อยากได้คือตรงกลางต้องเป็นลบ ยี่สิบสี่ วาย เนาะอ่ะเราจะใส่เครื่องหมายก่อนใส่เครื่องหมายเราจะคูณไขว้ขึ้นไปก่อน สาม วาย คูณ สี่ สาม สี่ สิบสอง ค่ะได้ สิบสอง วาย เช่นเดียวกัน สาม วาย คูณ สี่ คูณไขว้ลงมาข้างล่างก็ได้ สิบสอง วาย เรามี สิบสอง วาย กับ สิบสอง วาย เราอยากได้ ยี่สิบสี่ วาย มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะเราก็เลยพิจารณาเครื่องหมายกันค่ะ สิบหก ตัวนี้เป็นบวกหมายความว่าสี่ที่หนูเอามาใส่เนี่ยต้องมีเครื่องหมายเหมือนกันไม่บวกทั้งคู่ก็ลบทั้งคู่ให้ใครตัดสิน ตัวหลังสุดพจน์หลังสุดเป็นลบอ่ะเราก็เลยได้เป็นลบทั้งคู่ค่ะพอลบปุ๊บนี่ก็ลบ จะได้ว่าลบ สิบสอง วาย รวมกับลบ สิบสอง วาย ได้ลบ ยี่สิบสี่ วาย แบบนี้ก็คือเราแยกตัวประกอบได้แล้วนะเป็น สาม วาย ลบสี่ คูณกับ สาม วาย ลบสี่ ค่ะ อ่ะนำมาใส่ ต่อไปอ่ะข้างล่างดีงามอยู่แล้วนะคะเพราะไม่ต้องแยกแล้วมีกำลังหนึ่งแล้วไม่ต้องแยกแล้วเราก็จะได้ว่าเป็น สอง วาย บวก ห้า ค่ะต่อไปคูณคูณกับใคร อ่ะคูณกับตัวนี้ แปด วาย อ่ะแยกยังไงไปทดต่อแปดแยกยังไงดีนะอ่ะแยกเป็นสี่ ลองดูก่อนนะคะถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราแก้ใหม่ได้ สี่ วาย คูณ สอง วาย แล้วกันน่าจะได้ แปด วาย กำลังสองแล้ว บอกแล้วนะคะ ใครสะดวกแยกสองวงเล็บเลยแยก ใครคิดว่าดูยากมาทำแบบนี้ได้ค่ะ อ่ะ ข้างหน้าเป็น แปดวาย กำลังสอง ต่อไปพจน์หลังสุดเป็นลบสิบห้า อ่ะ แอบเขียนไว้ก่อน และสุดท้ายเป็นพจน์กลางบวก สิบสี่วาย ทีนี้ลองดูว่า สิบห้า เราจะแยกยังไง สิบห้า มันก็เป็น สามคูณห้า ได้ มี หนึ่งคูณสิบห้า ได้ แต่เราลองคิดต่อไปอีกว่า ถ้าเราคูณไขว้แล้วเนี่ย ผลลัพธ์ข้างหลังได้อะไร แล้วสามารถทำเป็นบวก สิบสี่วาย ได้ไหม อ่ะ เราก็ลองใส่เนาะ ใส่อะไรดี เช่น เราบอก สิบห้า เกิดจาก สาม คูณ ห้า ได้ สิบห้า เราลองดูก่อน คูณไขว้ไปเป็น หกวาย ต่อไป สี่คูณห้า ได้ ยี่สิบ ได้ ยี่สิบ วาย มี หก กับ ยี่สิบ อ่ะ มันก็สามารถทำเป็น สิบสี่ ได้เนาะ ทีนี้เรามาลองพิจารณาเครื่องหมายก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ได้เราค่อยลบออกนะคะ อ่ะ พิจารณาเครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบ แปลว่า สาม กับ ห้า เนี่ย เครื่องหมายต้องต่างกัน ต่างกันแบบไหน เราก็ไปดู ตรงนี้เป็นบวก แปลว่าบวกชนะ หมายความว่า หก กับ ยี่สิบ เนี่ย เราจะใส่บวกที่ ยี่สิบ นะ เพราะว่าบวกชนะ แปลว่าบวกต้องใส่ที่เลขมาก อ่ะ ใส่ให้สีให้ชัดเจน ตรงนี้เป็นบวก ดังนั้น หก ก็เลยเป็นลบ ถ้า หก เป็นลบ สาม เป็นลบด้วย ยี่สิบ เป็นบวก ห้า เป็นบวกด้วย อ่ะ เราก็จะได้ความว่า ลบสาม คูณบวกห้า ได้ลบสิบห้า จริงนะ ต่อไป ลบหก มาบวกกับ ยี่สิบ ได้บวก สิบสี่ วาย จริงนะ นั่นก็คือเราสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น สี่ วาย ลบสาม คูณกับ สอง วาย บวกห้า ค่ะ ส่วนด้วย อ่ะ ทีนี้ โอ้ ข้างหน้าติดลบมันน่าจะแยกยากใช่ไหมคะ เราก็เลยจัดการดึงลบออกก่อนเพื่อไม่ให้เสียเวลา ไม่ให้เปลืองบรรทัดอีกเนาะ เราก็เลยลองดึงลบจากตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเราดึงลบออกจะส่งผลให้เครื่องหมายในวงเล็บทั้งหมดเปลี่ยนจากลบสามเป็นสาม จากลบห้าเป็นบวกห้า จากบวกสิบสองเป็นลบสิบสอง โอเค แล้วเราก็จับก้อนนี้ค่ะ ไปแยกตัวประกอบ แต่ที่สำคัญอย่าลืมลบที่เราดึงออกมานะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บ นึกไม่ออกทำยังไง ก็แยกแบบเมื่อสักครู่นี้ได้เลย อ่ะ ข้างหน้ามี สาม วาย กำลังสอง อันนี้แยกง่ายมั้ง มันก็จะเป็น สาม วาย คูณกับ y เนาะ ตีเส้นไว้ก่อน สาม วาย คูณ y ได้ สาม วาย กำลังสอง ต่อไปค่ะ สิบสอง อ่ะ เราแอบใส่โจทย์ก่อน ลบ สิบสอง เพื่อให้ได้บวก ห้า วาย จำนวนใดคูณกันได้ สิบสอง บ้าง จะเอา หก กับ สอง ไหม หรือเอา สาม กับ สี่ ตรงนี้จะอยู่ที่การคิดบ่อยๆนะคะ แล้วเราจะชิน อ่ะ ครูจูนใช้ สาม กับ สี่ โดยเอา สาม ไว้ข้างล่าง สี่ ไว้ข้างบน เพราะแอบมองแล้วพอคูณไขว้ปุ๊บ ข้างบนจะได้เป็น สี่ วาย ข้างล่างจะได้เป็น เก้า วาย ซึ่ง สี่ วาย กับ เก้า วาย เนี่ย เราสามารถทำเป็น ห้า วาย ได้จริงไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาใส่เครื่องหมายกัน ตรงนี้เป็นลบแปลว่า นี่ไง เครื่องหมายต้องต่างกัน ใครชนะ บวกชนะ ให้เอาบวกไปใส่เลขมาก เลขมากก็คือ เก้า เลขน้อยคือ สี่ เราก็เลยใส่บวกใส่ลบกันตรงนี้ นั่นคือเราสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น สาม วาย ลบ สี่ คูณกับ y บวก สาม นะคะ สาม วาย ลบ สี่ คูณกับ y บวก สาม อ่ะ เพราะเมื่อกี้เราใส่ลบไว้ข้างหน้าแล้ว จากนั้นเรามาดูซิอะไรตัดกันได้บ้าง อ่ะ คู่แรกเลยเห็น สาม วาย ลบ สี่ ตัดกับ สาม วาย ลบ สี่ ได้ มันดีงามเนาะ ต่อไปอะไรอีกคะ สอง วาย บวก ห้า กับ สอง วาย บวก ห้า ครูจูนจะใช้ปากกาต่างสีเพื่อให้หนูเห็นชัดๆเนาะ มีอะไรอีกไหมคะ อ่ะ ถ้าไม่มีสิ่งที่เหลืออยู่คือ สาม วาย ลบ สี่ คูณกับ สี่ วาย ลบ สาม แล้วก็ส่วนด้วย y บวก สาม นั่นเองนะคะ เราก็เลยได้ความว่า สาม วาย ลบ สี่ คูณกับ สี่ วาย ลบ สาม ส่วนด้วย y บวก สาม ไม่ตกหล่นอะไรกันแล้วนะคะ นั่นไงตกหล่นจริงๆด้วย เพราะตรงนี้ยังมีเครื่องหมายลบค่ะ อ่ะ เอาลบไว้ข้างหน้าเลยนะคะ